โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จับมือกับสสสนะครับลงนามความร่วมมือสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนครับ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือวิชาการด้านการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัฒนาการขับเคลื่อนงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพให้ครอบคลุมทั้งการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคไม่ติดต่อหรือ NCD เพื่อสนับสนุนด้านการแพทย์และสาธารณสุขในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนผ่านบุคลากรที่มีความพร้อมความเชี่ยวชาญมุ่งพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมการสร้างเสริมสุขภาพผ่าน 5 มาตรการก็คือ 1. สร้างระบบฐานข้อมูลด้านสุขภาวะในพื้นที่นำไปสู่การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ต่อไป 2. เป็นศูนย์กลางการดำเนินงานขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน 3. พัฒนาชุดความรู้งานวิจัยและนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง 4. อบรมพัฒนาศักยภาพภาคีเพื่อการมีสุขภาวะที่ดีสู่การเป็นผู้นำสร้างสังคมสุขภาวะแก่คนในพื้นที่และ 5. บรรจุหลักสูตรด้านการสร้างเสริมสุขภาพในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รวมถึงการออกกำลังกายด้วยนะครับ
เพราะนี่คือสัมพันธภาพเพื่อประโยชน์สุขของ